สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ วัตถุมงคลที่เพื่อนสมาชิกกำลังจะได้ชมนี้นะครับเป็นปรกจ้อยนะครับ ปกจ้อย เลี่ยมเงินมาให้เพื่อนสมาชิกแล้วด้วยนะครับอย่างนี้นะครับปกจ้อยแล้วก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะกับกับพวกกรุ๊ปมาหนึ่งองค์นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณมาอีกหนึ่งองค์นะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สวัสดีพี่หนึ่งด้วยนะครับสวัสดี เฮียชิดหลังสวนนะครับสวัสดี เฮีย รุ่งระชัยนะครับสวัสดีเฮียเรืองยศแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ อาจจะช้าไปนิดนึงนะฮะก็เรทไป นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าพา เด็กๆไป ทาน สเต็กตรง ครัว กาญจนามานะครับวันนี้เขาอยาก กินสเต็กก็เลยพาเขาไปนะครับ วันนี้นี่ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกนะครับ ดูใน Facebook ผมนะครับ Facebook Jaroensak chuwong เนี่ยก็จะเห็นวันนี้ผมได้ ลงรูปนะครับอันนี้ต้องโอ้โห เป็นบุญอันใหญ่หลวงของผมจริงๆนะครับวันนี้หลวงปู่ ได้เมตตานะครับพอดีหลวงปู่ท่าน ตอนบ่ายประมาณบ่ายสามนะครับ ท่านเนี่ยหลวงปู่ท่านได้ลงมาเขาเรียกว่าชมบรรยากาศรอบวัดก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับรู้สึกจะเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับที่หลวงปู่ท่านลงมา พอลงมาตรงหน้าวิหารอายุยืนนะครับ ผมก็ เพิ่งจอดรถตรงร้านกาแฟแล้วก็เดินไปโอ้โหหลวงปู่ลงมาพอดีเลยนะครับก็เลยขอ บารมีหลวงปู่นะฮะช่วยมา เจิมรถนะครับเคาะรถนะรถยนต์ของผมนี่นะครับ เอ็ม จี อี พี ไฟฟ้าตัวนี้นะครับโอ้หลวงปู่ก็เมตตาไปไปเคาะให้เจิมให้โอ้โห นะเป็นมงคลชีวิตจริงๆนะครับ <coughs> ไม่แน่นะครับถ้าเกิดพรุ่งนี้หลวงปู่ ลงมาอีกก็น่าจะช่วงเย็นๆประมาณสักบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่งเห็นว่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนี่ ถ้า มาที่วัดอาจจะมีโอกาสนะบ่ายสองครึ่งหรือประมาณบ่ายสามเงี้ยหลวงปู่ก็จะนั่งรถไฟฟ้านะครับชมบริเวณวัดก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับการที่หลวงปู่ ทำจำอยู่ในวัดก็อาจจะต้องออกมาเพื่อได้เห็นนะบริเวณวัดอะไรเงี้ยท่านก็จะมาดูมาตรงนั้นทำไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคล้ายๆว่าหลวงปู่มาตรวจงานด้วยนะครับอ่า นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะได้เห็น ข่าวสารของทางวัดนะครับนะส่วนวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตจริงๆนะครับที่หลวงปู่ได้เมตตานะครับ ก็ อันว่า ท่านใด เผื่อมีโอกาสเผื่อมีโอกาสนะครับอ่าเผื่อมีโอกาสเนาะไม่ใช่ว่า จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ลองเสี่ยงๆดูมา แล้วเผื่อมาเที่ยววัดเที่ยวอะไรมาทำบุญที่วัดเผื่อหลวงปู่นะครับวันนี้ก็มีหลายท่านนะครับนะหลวงปู่ก็ได้เคาะหัวให้นะครับผมก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งนะให้ทางไลน์ไปแล้วนะครับนะ ทั้งรู้จักไม่รู้จักผมก็ถ่ายรูปให้เสร็จผมก็มาเดี๋ยวผม ส่งรูปให้โอ้ปลาบปลื้มมากบอกโอ้โหดีใจมากนะครับมีรูปที่หลวงปู่ได้เคาะหัวให้ด้วยนะครับ บางท่านก็บอกว่าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะถือว่าเป็นสิริมงคลเหลือเกินนะครับอ่ะ วันนี้ตัวผมเองนะครับก็ ไปช่วงประมาณสัก นะก่อนบ่ายสามนิดหนึ่งนะครับก็ไปปุ๊บก็จอดปั๊บโอ้โหหลวงปู่พอดีเลยครับก่อนที่หลวงปู่จะขึ้นอ่าขึ้นไปข้างบนพอดีหลวงปู่ลงมาแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับวันนี้มีวัตถุมงคลอะไรนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะนะเพื่อนสมาชิกก็นำเสนอนี่ครับก็คือปรกจ้อยนะครับนะปรกจ้อยเนี่ยก็จะเป็น ออกในวาระนะครับ ครบรอบแปดรอบเก้าสิบหกพรรษาขององค์หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเป็นปกที่จะสร้างด้วย เขาเรียกอะไร มีพญานาคเนี่ยเก้า เสียนนะครับมีพญานาคมีเก้าเสียนปกตินี่ปรกนี่จะทำมีพญานาคนี่ประมาณสักเจ็ดเสียนนะครับแต่ขององค์หลวงปู่แพ้วปวโรนี่ปกจ้อยนี่ทำไว้เก้านะครับแล้วพอดีผมไปเลี่ยมกรอบเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามนะครับก็วันนี้มีแค่เนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินกับเนื้อนวะ นะครับชุดทองคำเนี่ยจะสร้างเพียงแค่ห้าสิบเก้า อ่า ชุดเท่านั้นนะครับก็จะมีทองคำแค่ห้าสิบเก้าองค์นะครับและสิ่งที่หายากเท่ากับทองคำก็คือเนื้อนวะครับนวะนี่ไม่มีการเขาเรียกอะไร อ่าเปิดให้เช่าบูชาโดยทั่วไป ก็จะมีเฉพาะในนวะเอ้ยในชุดทองคำเท่านั้นที่จะมีเนื้อนวะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเนื้อนวะนี่บอกไว้เลยว่าหวงแหนได้เลยนะครับเพราะว่ามีเฉพาะในชุดทองคำเท่านั้นนะครับนะ ส่วน เขาเรียกอะไรนะ ปกจ้อยเนี่ยมันเล็กประมาณสัก คือไม่ใหญ่นะฮะเล็กกว่า ปกทั่วๆไปนะครับเล็กกว่าหน่อยแล้วก็จะทำแบบหัวมนนะครับอันนี้คือปกจ้อยของ วัด รางหมันที่จะสร้างในวาระครบแปดรอบนะครับนะ ส่วนท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลรุ่นอื่นนี่สามารถถามได้นะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลอย่างผมผมมีวันนี้วันนี้ก็มีเสาห้านวะที่ไปเลี่ยมกรอบเงินมานะวันนี้ก็เสร็จมาอีกห้าเหรียญนะครับแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะอีกห้าเหรียญนะครับโอ้เลี่ยมกรอบเงินเป็นว่าเล่นเลยนะฮะถ้า เลี่ยมกรอบเงินนี่ไปที่แล้วนี่บอกตรงนะบางคนบอกบ้าเปล่านะครับนะทั้งกรอบเงินกรอบทองล่อไปล้านกว่าบาทปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็หลายบาทแล้วนะครับหลายแสนแล้วอ่ะมาชมฮะ อ่ะอันนี้ก็นี่ครับนี่เนื้อนวะนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อนวะ นะครับ เดี๋ยวผมตั้งแท่นดีๆก่อน อ่ะผมให้ชมเนื้อนวะก่อนนี่ที่ไปเลี่ยมมานะครับเลี่ยม กรอบเงินมานะครับกรอบเงินอย่างนี้ก็ร้านพี่ไทยครับนะครับไม่ใช่ที่ไหนครับ ร้านพี่ไทย ตลับเงินนะครับถ้าใครอยากจะติดต่อพี่ไทยก็ ทักทาง เฟซได้นะครับ ไทยนี่ก็ไม่มียอยักษ์นะทอไอไทยแล้วก็ตลับตลับเงินกำแพงแสนนะครับ นี่นวะครับตอนนี้ผมหลงไหลในเนื้อนวะมาก นะครับนะหลงไหลในเนื้อนวะมากตอนนี้ส่งไปเลี่ยมนะครับประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบองค์นะครับ ตอนนี้นะครับส่งไปเลี่ยมนะครับประมาณเกือบยี่สิบองค์เฉพาะเนื้อนวะนะครับ หลงไหลอย่างไรเพราะว่านวะนะวันนี้นี่ผมบอกไว้เลยว่ามันสวยมากนะครับ สวยงามมากเหรียญเสาห้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่อยู่ยืนอยู่หนึ่งในสิบนะครับ ก็อยู่อันดับที่ประมาณสักเจ็ดแปดโดยประมาณนะครับ นะถือว่าอยู่หนึ่งในสิบแล้วกันนะครับ นะแต่ก็ไม่ไม่ได้ติดท็อป หนึ่งในห้านะครับก็จะอยู่ประมาณที่หลักระดับที่เจ็ดที่แปดแล้วแต่ใครจะจัดนะฮะแปดหรือเก้าแล้วแต่นะเพื่อนสมาชิกจะกำหนดนะครับอะไรคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรนี้แล้วแต่แต่อยู่หนึ่งใน สิบแน่นอนไม่มีโอกาสที่จะหลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ นะครับรูปลักษณ์ความสวยงามนะครับรูปลักษณ์ความสวยงามของเหรียญนี่แหละครับนะครับแล้วก็พิธีดีนะครับพิธีนี่บอกไว้เลยว่า ไม่ต้องชาตินี้ไม่ต้องหาแล้วนะครับเราไม่รู้เราจะเกิดอีกกี่ชาติเราถึงจะได้ วัตถุมงคลที่มีพิธีดีแบบประเภทวันเสาร์ที่ห้าเดือนห้าปีสองห้าห้าห้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับหรือเพื่อนสมาชิกนะฮะอาจจะไป ทันจนปีสอง พันหกร้อยห้าสิบห้าก็ได้นะครับ สองหกห้าห้าก็ได้ นะฮะถ้าเราอายุสักอ่าเขาเรียกอะไรร้อย ร้อยปีครับร้อยกว่าปีก็ทันนะฮะสองหกห้าห้านะครับแต่ก็เลขห้าก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าพอถึงณวันนั้นจะเป็นวันเสาร์ที่ห้าเดือนห้าหรือไม่อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ นะใครมีปฏิทินก็นั่นนะกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเสร็จอีกห้าองค์นะฮะทยอยฮะบอกว่าค่อยๆทยอย ท้าวเวสสุวรรณกับปุ๊กลุกเดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมครับเลี่ยมเงิน นะครับน่าจะส่งวันวันอาทิตย์นะครับพอดี ไปบ้านพี่ไทยมาทุกวันเลยนะครับ นะครับพรุ่งนี้ไม่น่าไปนะครับพรุ่งนี้น่าจะ ไม่ไม่เข้าไปเพราะว่ามันมีเหรียญเดียวท้าวเวสสุวรรณกับปุ๊กลุกนะครับแต่ดู number ก่อนนะฮะ ผมชอบมากเลย number เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ นะครับเจ็ดแปดเจ็ดเป็น number หามก็จริงแต่ว่าบอกไว้เลยฮะเป็น number เดียวกับรถหลวงปู่นะครับนะรถหลวงปู่นะครับรุ่น รุ่นยันสวนหนึ่งหรือรุ่นแอคคอร์ดนะครับแล้วก็ จริงๆรุ่นรุ่นนั้นเนี่ยคือ หาเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลหลวงปู่นะสมัยนั้นนะครับแต่ว่าจะมีปัจจัยเหลือก็เลยซื้อเป็นรถยนต์ Honda Accord นะครับถวายหลวงปู่หนึ่งคันนะครับแล้วก็ทะเบียนของหลวงปู่เนี่ยก็คือเจ็ดแปดเจ็ดนะครับอืม นะฮะเคยมีคนถูกตรงๆมาแล้วด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับนะทะเบียนเจ็ดแปดเจ็ดนะครับอ่าองค์นี้นะครับใครสนใจท่านใดสนใจนี่ราคาเบายู่นะครับ นะครับเปิดไว้ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมไปเลี่ยมเงินก็ ก็ต้องโดนอีกพันหนึ่งนะครับแต่ไม่แน่นะฮะวันไหนเลี่ยมเงินเสร็จอาจจะกลับมาเปิดให้เพื่อนสมาชิกเช่าในราคา สี่พัน นะฮะ นะครับอ่ามาดูปรกจ้อยครับนี่ครับเล็กๆแต่ดูงานฮะ เดี๋ยว ทองคำนะฮะทองคำถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนสมาชิกชมสั่งแบบนี้เลยฮะสั่งเลี่ยม กรอบทองยกซุ้ม หัวสิงหนาๆแบบนี้เลยนะฮะ โดนกระซิบมาแล้วนะครับหมื่นกว่าบาทแน่นอนนะครับหมื่นกว่าบาทแน่นอนน้ำตาเล็ดอีกแล้วผมเลยครับโอ้โห นะครับอ่าเลี่ยมทองอย่างนี้น่าจะโดนอย่างน้อยอ่ะหกกรัมนะครับอย่างเงี้ยครับ ดูดิฮะหนาปึกเลยนะครับ รอชมนะฮะว่าถ้าเกิดเลี่ยมทองแล้วมันจะสวยแค่ไหน อย่างหัวสิงอย่างนี้สวยแน่นอนครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนี่ถ้าเราเช่าโดยปกติทั่วไปก็อยู่ประมาณองค์ละ หนึ่งพัน บาทที่ออกจากวัดนะครับนะปัจจุบันก็อยู่ประมาณสักพันห้า นะครับแต่อันนี้อยู่ในชุดทองคำนะแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อคำว่าทองคำไงแม่เสียดายนะฮะถ้าต่อคำว่าทองคำหน่อยนะครับ ผมว่าจริงๆนะถ้าต่อคำว่าทองคำนี่มูลค่าก็จะเล่นหาเช่าหาอย่างน้อยก็ผมว่าสองเท่า นะครับสองเท่าของปกตินะครับ นะครับเนี่ยเลี่ยมเงินก็พันหนึ่งนะครับ อ่าองค์นี้เปิดเท่าไหร่นะครับองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ สามพัน บาท นะครับปกจ้อยเนื้อเงินนะครับแต่อยู่ในชุดทองคำนะฮะ นะครับเลี่ยมเงินนะครับ แต่สิ่งที่หายากพอๆกับ เนื้อทองคำเลยนะครับก็คือเนื้อนวะครับ นะฮะเนื้อนวะครับจะสังเกตนะฮะไม่มีมา เปิดให้เช่าโดยปกติกันนะครับเพราะว่าเนื้อนวะนี่สร้างเท่ากับเนื้อทองคำนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราจะไม่เจอเนื้อนวะโดยปกตินะครับ เราจะเจอกันก็เนื้อทองแดงเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะนี่ไม่ค่อยเจอครับ นะครับถ้าท่านใดไปเจอเนื้อนวะเขาปล่อยแล้วราคาเบาวิวนะครับผมแนะนำนะฮะเช่าเลยครับถ้าผมเจอนี่ใครเอามาแยกนี่ผมเช่าเลยนะ นะครับนวะองค์นี้ผมเปิดในราคา สี่พันห้าร้อย บาท นะครับถือว่าเบานะฮะพระราคา สามพันห้าร้อย นะครับแต่ว่า นะฮะ แต่ว่าถ้ากรอบพันหนึ่งนะฮะก็เปิดไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอ่า นะครับนุกลัวจะเสร็จหนุ่มอเมริกันแล้วนะครับถามราคามาแล้วเดี๋ยวผมตอบในไลน์ก่อนนะครับ นะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเวลาผมเปิดนะฮะวัตถุมงคลนะฮะราคาคนไทยกับ คนต่างประเทศอย่างอเมริกันนี่ผมก็เท่ากันนะฮะราคาเท่ากันหมดนะครับ ผมถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับแล้วเขาก็มีประสบการณ์ด้วยนะเพื่อนๆเขาก็ได้รับประสบการณ์จากนี่เลยครับอ่าประสบการณ์จากวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับนี่ อ่านะครับอันนี้ครับเนื้อนวะนะครับแล้วก็รอชมรอติดตามได้เลยนะฮะสำหรับเนื้อทองคำนะครับคงจะเร็วๆนี้นะครับอุ้ยแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวัตถุมงคลนะครับก็ยังคงมีอีกหลายๆรุ่นอีกหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้เผอิญเราไปรับมานะครับมีอะไรบ้างก็จะมีแค่นี้นะครับที่รับมาเพิ่มนะครับก็จะมีเสาห้าเลี่ยมเงินนะครับบ้าเลี่ยมเงินเหลือเกินอาจารย์ป๊อปมอเกษตรดีนะครับแล้วก็จะมีปกนะฮะปกจ้อยปก อ่าปกจ้อยเนื้อเงินกับเนื้อ นวะนะครับส่วนเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทเนื้อทองคำอันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับฝาบาทกับทองแดงน่าจะนู่นแล้วฮะ ยี่สิบกว่าๆนะครับแต่เนื้อทองคำไม่แน่นะอาจจะเสาร์วันอาทิตย์นี้อาจจะได้แล้วก็จะจะนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับส่วนพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับอ่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนี่ยนะก็ถือว่าเราได้พักผ่อนกันนะครับ นะช่วงนี้ อย่างเกษตรวันนี้ก็เป็น ช่วงที่มีการเป็นสถานที่นะฮะในการฉีดวัคซีนนะครับก็มาฉีดกันเท่าไหร่กี่วันแล้วสองวันแล้วดินะครับวันที่หนึ่งวันที่สองมาสองวันแล้วนะครับนะแต่คิวผมยังนะฮะคิวผมยังไม่ได้เลยนะครับก็รอฉีดอยู่นะครับยังไงก็ฉีดแน่นอนนะครับโอเคนะเพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีความสนใจ วัตถุรุ่น ใดก็แล้วแต่ก็สามารถตอบถามทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตอบอ่าทางไลน์ให้กับหนุ่มอเมริกันก่อนนะครับกับเรือนวะแต่เขาคงจะไม่รอดผมบอกไว้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพรุ่งนี้พบกันครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ